ที่พี่แนนชอบมากๆก็คือบริเวณใต้ตาตรงนี้นี่แหละที่มันจะทำให้เราดูเด็กลงทันทีเลยเวลาที่แบบเราไม่มีเบ้าตาลึกๆตรงนี้ที่เป็นกระดูกกระดูกเนาะ สวัสดีค่ะพี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะวันนี้นะคะพี่แนนจะมาพูดถึงศัลยกรรมชะลอวัยผู้หญิงสี่สิบบวกนะคะว่าถ้าสนใจที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยทำอะไรดีทำอะไรบ้างนะคะวันนี้จะเริ่มต้นจากตาก่อนเลยค่ะการทำตาสองชั้นเนี่ยนะคะจะทำให้เราดูเด็กลงนะคะเพราะว่าเวลาหนังตาด้านบนเนี่ยค่ะมันมาปิดตาของเราอ่ะมันจะทำให้ตาเราอ่ะดูเหมือนแบบบวมๆแล้วก็ดูเหมือนเราง่วงนอนตลอดเวลานะคะเมื่อเราตัดตรงส่วนที่แบบว่าตามันตกลงมาเนี่ยค่ะก็จะทำให้ตาเราดูสดใสนะคะแล้วก็พอกรีดหัวตาเพิ่มนะคะแล้วก็มีการแก้กล้ามเนื้อตาข้างในอะค่ะมันจะทำให้ตาเราดูแบบว่าแบ๊วๆนะคะมีความสดใสแล้วก็ดูแบบลดอายุได้ค่ะอันนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครแบบอยากทำตาสองชั้นเพราะว่ากลัวหมอกลัวมีดอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ใช้เป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะคะเขาก็จะเป็นรูปตาแบบนี้เลยค่ะแล้วเวลาเราลอกออกมานะคะเราก็สามารถที่จะทาน้ำได้นะคะรุ่นนี้ที่พี่แนนใช้นะมันจะเป็นรุ่นที่แบบไม่ต้องใช้กาวนะคะก็คือแค่ทาน้ำบางๆนะคะแล้วเราก็มาติดที่ตาของเราก็จะทำให้เรานะคะสามารถมีตาสองชั้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำตาสองชั้นไม่ต้องไปเจ็บตัวนะคะถ้าใครที่กลัวเจ็บมากๆนะคะก็ลองใช้วิธีนี้ดูค่ะต่อไปนะคะก็คือตัวโบท็อกค่ะการฉีดโบท็อกเนี่ยนะคะเขาจะฉีดบริเวณหน้าผากนะคะแล้วก็ตีนกานะคะแล้วก็บริเวณที่แบบเราแสดงอารมณ์อะแล้วมันจะแบบเป็นรอยง่ายใช่ไหมคะอย่างตีนกาเวลาเรายิ้มหรือว่าเวลาเราคิ้วขมวดเนี้ยช่วงนี้นะคะก็จะมีแบบร่องได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถฉีดโบท็อกได้ค่ะโบท็อกนะคะนอกจากลดริ้วรอยได้แล้วนะคะก็ยังสามารถที่จะทำให้หน้าเราดูเรียวนะคะดูยกขึ้นสำหรับคนที่แบบว่าหน้ากลมหน้าบานนะคะเขาก็จะฉีดลงไปบริเวณที่เป็นกรามนะคะบริเวณนี้กรอบหน้าก็จะชัดเจนขึ้นนะคะตัวนี้ค่ะจะเริ่มเห็นผลประมาณ สามถึงเจ็ด วันหน้าเราจะเริ่มแบบตึงๆแบบยิ้มขยับหน้าไม่ค่อยได้นะคะแล้วเขาจะเริ่มเข้าที่นะคะหลังจากประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปสำหรับการฉีดโบท็อกเพื่อลดริ้วรอยนะคะเขาก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะส่วนถ้าเราฉีดบริเวณกรามให้หน้าเราเรียวเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะตัวนี้นะคะถ้าเราฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็คลินิกที่ได้มาตรฐานนะคะก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็จะสลายได้เองภายในระยะเวลาที่เขาบอกอะค่ะอาจจะเป็นสี่เดือนอาจจะเป็นหกเดือนนะคะมันก็จะสลายไปเองตัวต่อไปนะคะก็คือฟิลเลอร์ค่ะตัวนี้นะคะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะก็คือฟิลเลอร์นั่นเองค่ะหลังจากฉีดครั้งแรกนะคะพี่แนนประทับใจมากๆเพราะว่าตัวฟิลเลอร์เนี่ยเวลาฉีดปุ๊บมันเห็นเลยแล้วจุดที่พี่แนนชอบมากเลยนะคะก็คือบริเวณใต้ตาบริเวณนี้ค่ะหรือว่าบริเวณขมับตรงนี้นะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยเนื้อหรือกระดูกอ่ะมันจะยุบตัวใช่ไหมเบ้าตาลึกหรือว่าเป็นบริเวณขมับที่มันยุบลงไปอะค่ะมันก็จะทำให้เราดูมีอายุใช่ไหมหน้าจะดูแบบเป็นกระดูกใช่ไหมคะพอเราเติมฟิลเลอร์บริเวณนี้นิดนึงนะคะหน้าเราอ่ะก็จะไม่ย้อยแล้วมันก็จะแบบยิ้มแล้วมันดูมีความสดใสนะคะแต่อันเนี้ยพี่แนนฉีดมาประมาณปีกว่าแล้วนะมันไม่เหลือแล้วนะคะตอนเนี้ยก็คิดว่าตัวเนี้ยถ้ามีโอกาสก็ยังอยากทำอีกนะเพราะว่ามันเห็นผลชัดเจนเลยอะว่าหน้าเราดูเด็กลงนะคะเดี๋ยวพี่แนนเอารูปให้ดู ตัวฟิลเลอร์เนี่ยค่ะเขาเป็นสารเติมเต็มนะคะที่ชื่อว่า hyaluronic acid อาจจะชื่อคุ้นๆเนาะเพราะว่าในครีมหลายๆตัวนะคะเขาก็บอกว่าเขามีตัวนี้ใช่ไหมที่จะทำให้เติมเต็มผิวพวกร่องลึกนะคะพวกบริเวณแบบยิ้มแล้วมีร่องแก้มอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างที่พี่แนนบอกว่าบริเวณใต้ตานะคะแล้วก็บริเวณที่แก้มอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติใครยิ้มแล้วแบบแก้มย้อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้หน้าเราดูใสดูเต่งตึงได้ค่ะตัวนี้นะคะหลังจากฉีดแล้วว่ามันแทบจะเห็นทันทีเลยนะเพราะว่าเป็นสารเติมเต็มใช่ไหมพอใส่ปุ๊บอะมันก็จะแทบขึ้นมาเลยแทบจะมองเห็นเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องฉีดกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คลินิกที่มีมาตรฐานเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาใช้เกรดไหนเพราะมันมีทั้งของเกาหลีมีทั้งของยุโรปมีทั้งของอเมริกานะคะก็อยู่ได้ตั้งแต่แบบสี่เดือนจนถึงสองปีเลยก็มีนะคะพี่แนนเคยเห็นเขาบอกไว้ว่าแต่ละเกรดเนี้ยราคามันก็จะต่างกันตัวที่อยู่นานก็จะราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะตัวนี้ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะถ้าเราเลือกคลินิกหรือโรงพยาบาลที่แบบว่ามีมาตรฐานนะคะมันก็จะสลายไปเองตามระยะเวลาหรือว่าชนิดของฟิลเลอร์ต่างๆนะคะที่เขากำหนดไว้ที่พี่แนนชอบมากๆก็คือบริเวณใต้ตาตรงนี้นี่แหละที่มันจะทำให้เราดูเด็กลงทันทีเลยเวลาที่แบบเราไม่มีเบ้าตาลึกๆตรงนี้ที่เป็นกระดูกกระดูกเนาะฉีดแล้วตรงนี้รู้สึกว่าเออหน้าเรามันดูเต็มนะอย่างในรูปเนี่ยนะคะพี่แนนเพิ่งฉีดได้ประมาณสักไม่ถึงสองเดือนนะหน้ามันก็จะแบบเหมือนบวมๆนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะมันจะเริ่มเข้าที่นะคะตัวนี้นะคะก็ไม่เป็นอันตรายเหมือนกันค่ะก็จะสลายไปนะคะตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะคะถ้าเราเลือกผู้ฉีดที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานนะคะตามราคาที่เขากำหนดเลยค่ะว่าจะเอาเกรดไหนอยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะถามที่คลินิกได้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่จะมาพูดในวันนี้นะคะก็คือตัว HIFU นะคะมันมีอีกตัวนะคะเขาชื่อว่า Ulthera นะคะแต่พี่แนนไม่เคยทำตัวนั้นนะเคยทำ HIFU ค่ะตัว HIFU เนี่ยค่ะเป็นการกระตุ้นผิวนะคะให้สร้างคอลลาเจนหรือว่าสร้างเนื้อเยื่อใหม่ใต้ผิวโดยใช้คลื่นอัลตราซาวด์ความเข้มข้นสูงตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวยกกระชับโดยที่ไม่ต้องลงเข็มเลยค่ะเครื่องมือของเขานะคะเขาจะเอามาแนบที่หน้าของเราค่ะแล้วเขาก็จะยิงขึ้นไปเสียงจะแบบเหมือนจักรเย็บผ้าเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นอัลตราซาวด์ที่แบบยิงลงไปได้ลึกมากๆนะคะทำให้ผิวอักเสบแล้วก็กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาแล้วก็บริเวณหน้าตรงนี้ค่ะถ้าใครหน้าแบบย้อยลงมานะคะก็จะทำให้หน้ายกขึ้นไปเลยค่ะตัวนี้นะคะจะเริ่มเห็นผลไม่ได้เห็นผลทันทีเหมือนฟิลเลอร์นะจะเริ่มเห็นผลประมาณสักสองเดือนขึ้นไปนะคะหน้าเราก็จะค่อยๆยกขึ้นไปแล้วก็จะเห็นเต็มที่ประมาณหกเดือนนะคะตัว HIFU เนี่ยค่ะมีความปลอดภัยนะแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวแบบว่ามีเข็มมีเลือดอะไรทั้งสิ้นนะคะเขาก็แค่ให้เรานอนนะแล้วเขาก็จะโปะยาชาก่อนเหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งมันจะมีความเสียวแป๊บๆเพราะว่ามันลงไปลึกนะคะแต่พี่แนนอะไม่รู้ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บอะไรมากเลยนะคะตัวนี้นะ HIFU นะแต่ว่าเพื่อนที่ไปทำด้วยกันเนี่ยเขาบอกเขามีความรู้สึกร้อนๆนิดๆอะไรเงี้ยแต่พี่แนนไม่ได้รู้สึกนะอาจจะแบบอยู่ที่ยาชาด้วยนะคะแล้วก็ผิวของแต่ละคนด้วยค่ะตัวนี้นะคะอยู่ได้ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะก็คือหนึ่งปีเนาะถ้าเราดูแลดีๆด้วยอะค่ะมันก็จะยิ่งทำให้ยืดอายุให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะสำหรับตัว HIFU ตัวนี้เราก็ลองไปสอบถามตามคลินิกต่างๆเขาจะมีเครื่องมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะว่า ยิงได้กี่ช็อตปริมาณเท่าไหร่ แล้วเวลาก่อนที่เขาจะยิงเนี่ยค่ะเขาก็จะ setting ที่เครื่องอะค่ะ แล้วก็พอยิงปุ๊บคุณหมอก็จะมาถามเราว่าเฮ้ยระดับเนี้ยเรารับได้ไหม ถ้ารับได้เขาอาจจะเพิ่มอีกอะไรเงี้ย แล้วก็พอถึงขีดที่แบบเราทนไหวอะค่ะเขาก็จะยิงให้ทั่วหน้านะคะ ส่วนใหญ่เขาจะยิงบริเวณแก้มบริเวณที่ทำให้หน้ายกให้หน้าเรียวตรงนี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วเนี่ยสองเดือนเริ่มเห็นผลในหน้าตรงนี้จะยกขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูแลดีๆนะคะ ก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะอันนี้ แล้วนี่นะคะก็เป็นศัลยกรรมชะลอวัย สี่สิบ บวกนะคะ ที่ถามกันเข้ามาแล้วก็อยากรู้ว่าอยากเริ่มต้นทำศัลยกรรมนะคะ เริ่มต้นยังไง แล้วก็ก่อนจบนะพี่แนนจะบอกนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ ไม่อยากฉีดโบท็อกไม่อยากทำ HIFU ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ก็มีสองตัวนะคะ มาแนะนำวันนี้ก็คือการทำสปาหน้านะคะ แล้วก็การนวดหน้าเนาะพี่แนนอะเวลาที่พี่แนนล้างหน้านะคะ พี่แนนจะใช้ตัว โฟเรโอ นะคะ ตัวเนี้ยเวลาเขาเปิดอ่ะจะเปิดด้านหลังเป็นแบบสั่นๆนะ ตัวนี้พี่แนนก็มีคลิปแนะนำไว้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบไว้ล้างหน้าให้สะอาด แต่ระหว่างที่เราล้างหน้าเนี่ย มันก็เหมือนเรานวดหน้าไปด้วยอ่ะ ก็คือแบบค่อยๆทำแบบเนี้ยขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราอ่ะเหมือนสะอาดหมดจด แล้วก็ได้นวดหน้าขณะล้างหน้าไปด้วยนะ พี่แนนก็ชอบนะคะ มันเหมือนเป็นการนวดหน้าขณะล้างหน้านะคะ ส่วนอีกตัวนึงนะคะ ที่พี่แนนก็ใช้ประจำนะ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วไม่ใช้ยังไงมันก็ไม่ได้ผลเนาะ ต้องซื้อแล้วใช้นะคะ ก็คือตัวนูสกินนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสปาหน้านะ ตัวนี้ใช้ร่วมกับเจลสองตัวนะคะ มันจะมีตัว Pre-Treatment นะคะ ตัวนี้ก็คือหลังจากที่เราเช็ดเครื่องสำอางล้างหน้าหนึ่งรอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ใช้เจลตัวนี้นะคะ บีบลงไปตรงนี้ อันนี้ก็มีคลิปที่ทำไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานวดเนี่ย เราก็จะนวดแบบยกหน้าอยู่แล้ว ถ้าเราทำเป็นประจำอะค่ะ จะทำให้ฟิลเลอร์โบท็อกเราอะอยู่นานขึ้น แต่ถ้าสมมติใครไม่เคยฉีดเลยใช้วิธีเนี้ย พี่แนนก็ว่าได้ผลประมาณนึงเลยนะ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดขนาดฟิลเลอร์โบท็อกเพราะว่าอันนั้นมันเป็นการฉีดใช่ไหม มันเป็นสารเติมเต็ม มันเป็นสิ่งที่ฉีดเข้าไปแล้วมันทำให้แบบเห็นผลทันที มันก็อีกแบบนึง แต่การที่เราดูแลตัวเองทุกวันแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้หน้าเราอะตึงยกขึ้นไปได้ประมาณนึงเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ตัวที่สองหลังจากเราใช้ตัวนั้นใช่ไหมคะ เราก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้า แล้วตัวเนี้ยเขาจะเป็นกระแสไฟที่เราปล่อยเข้าไปใช่ไหม มันก็จะมีความยกหน้าแบบบริเวณรอบดวงตาอะไรของเราเหมือนกัน เราก็ค่อยๆนะคะทำตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีวิดีโอที่พี่แนนเคยทำไปแล้วเหมือนกันนะ ก็ถ้าใครสนใจซื้อเครื่องนูสกินนะคะ เราใช้ประจำพี่แนนก็ว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการแบบไปทำหน้าที่คลินิกอะเนาะ แต่ว่าอันนี้เราทำได้ที่บ้าน แล้วก็ทำประมาณอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะก็จะได้ผลดีมากนะคะ เพราะว่าพี่แนนว่าพี่แนนทำอันนี้บ่อยด้วย ก็เลยทำให้พวกฟิลเลอร์โบท็อกอะมันยืดระยะเวลาอยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่แบบ สี่สิบ บวกเนาะ เริ่มมีริ้วรอยแล้ว แล้วก็อยากสนใจที่จะทำศัลยกรรมนะคะ เริ่มต้นยังไงดี กลัวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำตรงไหนบ้างนะคะ กลัวว่าถ้าเข้าไปคลินิกแล้วแบบออกมาเดี๋ยวแบบเป็นลมแน่นอนนะคะ เขาก็จะเชียร์คอร์สนู้นคอร์สนี้นะ อย่างที่พี่แนนบอกวันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ทำมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลกับผู้หญิง สี่สิบ กว่านะคะ แล้วก็ทำแล้วมันเห็นผลเลย อย่างตาเนี่ยก็ทำแล้วเปลี่ยนเลยฟิลเลอร์โบท็อกเนี่ยมันก็ใช้เวลาที่แบบอยู่กับเราได้นานนะคะ ไฮฟู่อย่างเงี้ยก็ทำมาเป็นปีแล้วปีครึ่งแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคงสภาพหน้าเราได้ประมาณนึงเลยค่ะ สนใจก็ลองไปสอบถามข้อมูลนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องดูรีวิวเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูว่าคลินิกได้มาตรฐานไหม อย่าดูแค่ราคาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าบางครั้งราคาถูกแล้วแบบหน้าเราเสียแบบเป็นสารตกค้างหน้าย้อยอย่างที่เคยได้ข่าวนะคะ ก็ต้องดูกันเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แนนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ